ที่นี่นะครับ ก็ที่นี่เป็นเมืองที่ เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับ เจ้าของที่นี่ก็เป็นสายงานสาธารณสุขเรานะครับ ท่าน เจ้าของที่นี่ก็เป็นท่านจบจากผอ.นะครับ มี แฟนท่านก็เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเหมือนกันนะครับ ก็ทำงานด้วยกันนะครับ ก็ อยากบอกว่า ยินดีและเต็มใจครับ ถ้าขาดเหลืออะไรก็ฝากไปทางแม่บ้านผมได้นะครับ แม่บ้าน
แม่บ้านพี่ยุทธคนไหนคะชี้ตัวเลย <laughs> คนไหนเนี่ย
อยู่แถวนี้มั้งครับ
นี่เลย
อยู่แถวนี้ครับ
แม่บ้านพี่ยุทธไม่มีนะอยู่นี่
ครับ
เอ๊ะคนไหนนะ
เมือง ครับ เมืองนาดูน จะไม่มีอะไรที่ซับซ้อนมากมายนะครับ ก็ ท่านใดที่มีโอกาส อย่างเช่นวันนี้เราก็ได้ไปร่วมแห่ นะครับ ผ้านะครับขององค์พระธาตุด้วยกันนะครับ ก็เป็นความเชื่อครับ หลายๆท่านมาก็อยากเชิญชวนก็ถือเป็นโอกาสดีครับ ที่อื่นก็จะมี ส่วนที่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ ในเมืองโบราณเมืองนครจำปาสีที่มีอายุมากกว่า 1,300 ปีนะครับ แล้วก็ จะเป็นเมืองที่ สงบนะครับ ก็มาอยู่ที่นี่ก็มีความสุข ก็อยากให้ทุกท่านมีความสุขด้วยกันนะครับ ขาดเหลืออะไรนะครับ ก็บอกได้นะครับ บอกได้ครับ ยินดีครับ ต้องขอบคุณครับที่มีโอกาสมาเยี่ยม เยียนเมืองนาดูนครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณพี่ยุทธค่ะขออนุญาต พี่ยุทธนะคะให้เกียรติกับ พี่ๆเพื่อนๆของเรานะคะสักเพลงเลยค่ะ ฝากเสียงเพลงไว้กับ พวกเราด้วยค่ะสักสองเพลงค่ะท่าน
ขออนุญาตเพลงหนึ่งครับ เดี๋ยว ความสนุกจะเป็นของผู้ร้อง ความทุกข์จะเป็นของผู้ฟังครับ
ค่ะ โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านสาธารณสุขอำเภอนาดูนนะคะที่ให้เกียรติพวกเรานะคะขอให้
ขอบคุณครับ ขออนุญาตเพลงหนึ่งนะครับ
ค่ะ เอาเพลงคู่ไหมคะ
สำหรับทุกท่านนะครับ เราไม่ค่อยมีโอกาสเจอกันก็ถือว่าเป็นนาทีดีครับ เมื่อได้พบเมื่อได้เจอ เธอทุกครา สุขหนักหนา ล้นในใจ ไม่รู้หาย ยิ่งยามแย้มและยามยิ้ม ดูพริ้มพราย มองไม่นานยังไม่วายจะไฟถึง อยากจะรู้ว่ามีใจให้ใครหรือยัง หากฉันหวังนั่งในใจ จะได้ไหม หากว่ายัง ยังไม่มีเจ้าหัวใจ อย่าเพิ่งนายเก็บฉันไปพิจารณา แต่ดูเหมือนเธออยู่สูงเกินจะไขว่คว้า และดูไกล เธอจะไกลออกไปทุกที ก็นั้น เป็นความฝัน ไม่เห็นมีจริงสักที หลับตาฝันดีตื่นมาไม่มีแม้เงาเธอ เธออยู่ไหน เธอเป็นใคร ใจฉันเพ้อ เฝ้าละเมอ ถึงทุกวัน อยู่ไม่ห่าง กันไปนั้น และสีสันต่อแสงประกาย ใจฝันใฝ่ ดาวในฝัน คนนั้นคือเธอ ขอบคุณพี่ครับ มีโอกาสมาเยี่ยมนาดูเนี่ยนะครับครับ แต่ดูเหมือนเธออยู่สูงเกินจะไขว่ คว้า และดูไกลเธออยู่ไกล ออกไปทุกที ก็เธอนั้นเป็นแค่ฝัน ไม่เห็นมีจริงสักที หลับตาฝันดีตื่นมาไม่มีแม้เงาเธอ เธออยู่ไหน เธอเป็นใคร ใจฉันเพ้อ เฝ้าละเมอ ถึงทุกวัน อยู่ไม่ห่าง ดาวดวงนั้นเปล่งสีสัน ทอแสงประกาย ใจฝันใฝ่ ดาวในฝัน คนนั้นคือเธอ ใจฝันใฝ่ ดาวในฝัน ของฉันคือเธอ ขอบคุณแดนเซอร์นะครับสุดยอดมากนะครับ แต่ว่าตอนพี่ร้องเพลงนี่ผมขออนุญาตไม่มานะครับ ขออีกอังสนเอาอีกเพลงหนึ่งนะ แป๊บนึงครับ
ขอบคุณพี่ชวนนะคะเป็นสีสันของพวกเรานะคะ วันนี้ มีเสียงกระซิบมานะคะพี่ยุทธวันนี้มา 20 ชุด ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆนะคะขอบ
เห็นแดนเซอร์แล้วจะพี่ยังเพิ่งไปนะครับมาช่วยรีวิวผมอีกเพลงหนึ่งนะครับ ครับ
ค่ะ ท่านสาโสเพยก็เสียงเพราะมากนะคะเพลงแบบว่าซึ้งมากนะคะ เพลงเข้ากับชีวิตพวกเราเลยนะคะแบบว่า
ครับ
เหมือนได้มาเจอกันเราก็มีความสุขแล้ว
ปกติจะร้องไปเลยครับเห็นแดนเซอร์ผมไม่อยากจะทรมานคนอื่นนะครับพี่จะบอกไปเดี๋ยว ขอบคุณครับพี่ สามีใครเนี่ย ขอบคุณครับพี่เอาเปลี่ยนชุดครับ วันนี้เรียนหงายพอดีนะครับ
วันนี้โสดทุกคนค่ะพี่ยุทธ
เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวย ให้ใจฉันคืนนี้สุดแสนรำเพ็ญบนฟ้า คำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ สุดเหงา ลมช่วยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืน ยามแสนชื่นหา อยากจะหา รักได้แทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ตั้งใจฉันก็มีอบแสงสิ้นแววส่งมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ พรุ่งนี้จะแถมตั๋วเครื่องบิน ให้พี่หนึ่งครับตั๋วเครื่องบินไปกลับ บางกอกซีเรียอีกทีนึงครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะพี่เล็ก มองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวย แต่ใจฉันก็ดีสุดแสนรำเพ็ญบนฟ้า แต่คืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืนยามแสนชื่นหา อยากจะหา รักได้แทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ทางใจฉันยามนี้อับแสงแสงแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ ใจ แต่ แดนเซอร์นี่จะมาโชว์อีกในงานพระธาตุนาดูนนะครับ ครับ ขอมอบต่อแดนเซอร์ครับพี่ชนครับครับ ครับ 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 ขอบคุณครับพี่ สัตว์เหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืน ยามแสนชื่นวิหา อยากจะหา รักได้แทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ทางใจฉันยามนี้อับแสงเสียงแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา ชุบชีวิตมา ขอบคุณแดนเซอร์ครับคุณขอบคุณพี่ครับคุณครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอโทษเพื่อนๆว่าได้รักหนีไม่ได้รักหนีนะ คือเพื่อนๆเรามาจากหลายจังหวัดพูดภาษากลาง ภาษาไทยต้องเข้าใจแต่ว่าถ้าพูดภาษาลาวแล้วไม่เข้าใจ เดี๋ยวจะหาว่าฟังไม่รู้เรื่องก็เลยต้องบอกไทย โอ้แนะนำแต่ ดิฉัน ชื่อสิริพรค่ะเสียงสองเนาะแต่ว่าสาลีเหมือนเดิม มี ผัวหนึ่งสองหย่าหนึ่งเหลือหนึ่งค่ะเหลือหนึ่งเพื่อน นามสกุลเดิมค่ะ พรค่ะสารคามมาดิ อันวางสิทำไมหายไปนานก็ไปเอารถที่อยู่ด้านหน้าพอดีทำคลินิกอบอุ่นเพื่อนเหมียวแนะนำให้ทำได้3 อาทิตย์ พอดีแฟนเป็นตำรวจจังใดจังใดจังเอาบัตรคนป่วย11คนสแกนจ่ายยาพาราทั้ง11คนก็เลยได้คุยโทรศัพท์อ่อนมาเสียบจังใดว่าสันคนไข้ให้เอาให้กะขอแจ้งให้ทราบต่อไปก็จะเป็นความมวลซืนห่อแซวแล้วค่ะวันนี้ทำไมใส่หมวก มะเร็งก็หายแต่ว่า 90% ขึ้นอยู่ร่างกายนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มา ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดกร๊าดให้คนที่รักกันมาวันนี้ค่ะเพื่อนๆวชิระ แต่เราหมายตาไว้แล้วว่าอย่างอีทอย่างนี้เพิ่งเคยเจอกันเตรียมเพลงไว้นะเพื่อนเตรียมเพลงไว้นะเพื่อนเราไปอยู่ชุมชนทำได้หมดวันนี้ขอ มีของฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนถึงไม่มีมาแต่คุณมาก็สุดยอดแล้วนะคะของเราก็ยังเหมือนเดิมขนมเทียนแก้วกับกะหรี่นะคะ <laughs> ใครอยากชิมให้มันสดชื่นก็ เชิญนะคะเพื่อนๆก็มีมะม่วงเนาะแต่สุดยอดอาหารป่าของเราเข้าป่าเผาข้าวโพดที่อร่อยมากเลยสวดๆให้ผอ.ปุ่นเด้อ แล้วก็สวดๆให้กับทุกคนค่ะเอายาวอเด้งดึงค่ะเดี๋ยว <laughs> แดนเซอร์พี่ชวนคะเด้งดึงได้พี่ไอเด้งดึง <laughs> แม้20 ชุดเลยขอบคุณพี่มากเลยเพื่อนเขยต่อเลยนะคะเพลงนี้แล้วขอให้เพื่อนเขยพ่อ <laughs> ไผ่ไอรินแฟนไอริน มาลอง ไปป่ะ ได้ป่ะเนาะพูด เด้งดึง เด้งดึงของไอ้นั่นไหม เด้งดึงแม่สไลเดอร์แม่ มาช่วยกันนะคะเพื่อน ขอบคุณพี่ยุทธท่านสสอนะดูไปทางไหนเนาะ อันคุณนายเหมียว <laughs> คุณนายเหมียวพากินอยู่นะคะขอบคุณเพื่อนแก้มถามหาอยู่ ฝากความคิดถึงเพื่อนๆที่ไม่ได้มาด้วยเด้อ ฟังไหนบักลา เด็กหน่อยอาจารย์นักดนตรีก็มือใหม่หัดขับธรรมดานะคะต้องรอก่อน เพลงไปจังไหนของนี่นั่นไหมเด้งดึงไหม กับฝากให้พ่อบ้านทุกท่านที่มาวันนี้นะคะกลับบ้านแล้วไปทำการบ้านให้แม่บ้านคุณจะอยู่ข้างสไลเดอร์หรือเด้งดึงเด้งดึงให้ไปจัดคืนนี้นะคะสำหรับเลาะดอนนอนหน้าทำได้ทุกอย่างนะคะถือซะว่ามากินข้าวป่าเด้อสารคามยินดีต้อนรับหมูน้อยแอบฟังว่าเพื่อนๆเดินทางมาไม่มีร้านอาหารฉันหิวข้าวแวะแต่ปั๊มน้ำมันก็ดีแล้วแปะน้ำมันนั่นแหละดีแล้วว่า ปุ๊บ มาแม่แดนเซอร์แม่แดนเซอร์ไปไหน แดนเซอร์ ป่ะ เออ อันเด้งหนึ่งพ่อปุ่ม ช่องป่ะ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นนะ เห็นคนอื่นเขาบ่เห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลาย แต่เศร้าจนสายบ่เห็นอ้ายมาบ้านพี่สิงห์น้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทั้งทิ้งชาก็ยังเนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้ๆจนว่าย่างเดินเสียจอรอภาพบ่เห็นถัดมาพออ้ายมารอไผน้อ อยู่ข้างเด้งดึงป้า เชื่อ อัปป้า ป้า นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึงป่า ตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วแต่เลยแปวให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงอะตกตะลึงน้องมายืนพอสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย ส่วนแดนเซอร์ป่ะ เชื่อ ปุ๊บเอาเป็นอย่างคือเอาเบียร์มาให้ป่วยอยู่สโต๊กแหม เชื่อไม่มาเนี่ยสโต๊กได้ดิ เดี๋ยวอุ้ยจำซีนบ่ได้ ป่ะขอบคุณท่านสสค่ะตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้า เจ้าถามคนอื่นบ่เห็นพี่ชายน้องยังเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนใจบ่เห็นอ้ายมาบ้านพี่สิงห์น้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังเนมหา บ่พอ เจ็บใจแท้ๆจนว่ายังเดินเซคำจอลอไปเห็นทัดมาพออ้ายมารอให้น้อ อยู่ข้างเด้งดึงผ่าชูชู ยุ้ยพี่ชวนก็บ่มีครูขาเด้ อ้าวนัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงเอ้าอะเด้งดึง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 ป้า ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วแต่เลยแปวให้บ่เท่าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงมายืนหนึ่งเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็น ได้ แดนเซอร์ร้องเพลงมาค่ะ ป่ะ โช โช เดี๋ยวแดนเซอร์เต้นเหนื่อยแล้วจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ร่วมร้องเพลงทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาต่อไปแดนเซอร์จะร้องแล้วค่ะ
ครับตามคำขอเนาะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถทำได้ก็ต้องขอบคุณทั้ง บริษัทบุญรอดบิวเวอรี่นะครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์ตราสิงห์ บ่ว่าสิเป็นเบียร์สิงห์น้ำสิงห์นะครับเนาะ ผู้มาเต้นอยู่ในแม่นผู้ใดน้อเชิญรับฟังครับโลกของบุญส่วน บุญชวนคนบ้านหนองบัวน้อยต่อหนองตูเมืองขอนแก่น พ่อชื่อสู แม่ชื่อหลอดนามสกุลดาทุมมา พี่น้องมี9 คนลูกแม่ยืงครับลูกแม่ยืง คนที่หนึ่งชื่อว่าสมบูรณ์ คนที่สองชื่อทองเพชร คนที่สามชื่อว่าสุขุม คน ที่สี่ชื่อว่าสวัสดิ์คน ที่ห้าชื่อสมควร คน ที่หก ชื่อว่าประมวล คน ที่เจ็ดชื่อบุญรวม คน ที่แปด ชื่อว่าบุญชวน คน ที่เก้าชื่อหนูรวมสโล ลูกแม่ยืงครับ ลูกแม่ยืงก็คือพ่อแม่มีลูกหลายคน ละวาสิเอาพ่อโหลเพื่อรับรางวัลจาก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6สมัยนั้น พี่น้องมี9 คน คนที่หนึ่งชื่อว่า